ทุกคนเคยใช้แอป หรือเคยเข้าเว็บไซต์ หรือเคยเห็นอะไรที่มันสามารถเข้าไปเดินเล่นได้แบบนี้ไหมครับ แล้วเคยสงสัยกันไหมว่า ถ้าเราทำแบบนี้ได้บ้างเนี่ย คงเจ๋งน่าดู ถ้าทุกคนรู้สึกแบบนี้แล้วก็ตามผมมา ผมมีอะไรจะแนะนำ ผมเชื่อว่าทุกคนคงเคยเห็นเว็บไซต์ หรือเคยใช้แอปอะไรแบบนี้กันมาบ้างครับ หรือบางคนอาจจะเคยเข้าไปเดินเล่นอะไรแบบนี้บ้างแหละครับ เพราะทุกวันนี้พวกนี้แหละครับก็อยู่กับเราแทบจะตลอดเวลา เรียกได้ว่า 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ แล้วมันอาจจะมีอยู่วันวันหนึ่งที่สงสัยกันว่า เฮ้ย เราอยากทำอะไรแบบนี้ได้บ้าง แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดี ถ้าทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วก็ ทุกคนโชคดีแล้วแหละครับ เพราะนี่แหละครับคือคำตอบ แต่เดี๋ยวก่อน มันใช่จริงๆหรอ ถ้างั้นผมขอถามทุกคนก่อนว่า ทุกคนชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับกราฟิก หรือการออกแบบหรือเปล่าครับ ถ้าชอบต่อไปทุกคนรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นมากกว่าภาพไหมครับ เช่น มันอาจจะสามารถกดได้เลื่อนได้อะไรแบบนี้ไหม ถ้าทุกคนตอบใช่ นี่แหละ ผมว่ามันมาถูกทางแล้ว มันใช่แน่นอน ถ้างั้นแปลว่าทุกคนคงจะสนใจด้านนี้ แต่ยังไม่รู้จะไปต่อยังไงใช่ไหมล่ะ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิชาเอกหนึ่งที่เรียกว่า Interactive Application แล้วอะไรคือ Interactive Application ล่ะ ถ้าถามคำถามนี้กับใครก็คงยากที่จะตอบได้แน่นอนแหละ แค่ชื่อยังไม่คุ้นเลย เอาง่ายๆเลยก็คือ Interactive แปลว่าเชิงโต้ตอบ แบบถามปุ๊บตอบปั๊บ ถามปั๊บปั๊บตอบปุ๊บปุ๊บถามปุ๊บปุ๊บตอบปั๊บปั๊บไม่น่าใช่ แต่นั่นแหละครับ มันคือการทำอะไรสักอย่างใส่สิ่งนั้น และสิ่งนั้นมีการโต้ตอบกลับมา นั่นแหละคือ Interactive ต่อมา Application ง่ายๆเลยก็คือสิ่งที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เช่นพวก Instagram Twitter Facebook พวกนี้แหละเรียกว่าแอปพลิเคชัน และนี่แหละครับ คือสิ่งที่พวกเราเรียน ใช่ครับ นั่นแหละคือสิ่งที่พวกเราเรียน คือพวกเราเรียนกับการทำสื่อที่สามารถโต้ตอบกับเราได้ แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับการออกแบบแอป หรือเว็บไซต์ที่สามารถใช้งานได้ครับ สิ่งที่เราเรียนเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่า ศิลปะมันก็ต้องศิลปะอย่างเดียวสิ จะไปเกี่ยวอะไรกับการเขียนโค้ด บางคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ย เราเรียนเขียนโค้ด เราต้องไปด้าน programming อย่างเดียวสิ ศิลปะจะรวมไปทำไม แต่มันผิดครับ เพราะที่นี่เราเรียน2อย่างควบคู่กันไป ระหว่างศิลปะและ programming เพราะถ้าเราออกแบบอย่างเดียว แต่ไม่ได้ใช้งาน เราก็จะไม่มีทางรู้จริงๆเลยว่ามันโอเคจริงหรือเปล่า แต่กลับกันถ้าเราเขียนโค้ดอย่างเดียวเลย แต่ไม่ได้ดูหน้าตาของมัน มันก็อาจจะไม่มีคนใช้เลยก็ได้ เพราะไม่มีใครเข้าใจมัน เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ คือหน้าที่ของเรา และเป็นสิ่งที่เราเรียนเลย คือการทำให้คนสามารถใช้งานได้ดี บวกกับการที่มันมีหน้าตาที่สวยงาม และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราจะได้เรียนในวิชาเอกที่เรียกว่า Interactive Application สาขาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการออกแบบ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ และเรามาออกแบบโลกนี้ไปด้วยกัน